เราลองใช้ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ แต่ก็อยากพิสูจน์เนาะว่าที่มันพูดอะจริงไหม เชื่อไหมวันแรกยังไม่เท่าไหร่นะ เริ่มมารู้สึกวันที่สามวันที่สี่อะเริ่มมีผู้ชายมองๆแปลกๆ นั่นยังไม่เท่าไหร่ ใช้ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ มีผู้ชายมาขอไลน์จ้า มาชวนคุยนู่นนี่นั่น รวมถึงแฟนเก่าก็กลับมาขอคืนดีจ้า แต่อย่างว่าแล้วเนาะ ช่วงนั้นคือเริ่มมีตัวเลือกเยอะแยะแล้วไง <laughs> ต้องขอเกริ่นก่อนค่ะว่าปกติพี่ชนเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ด้วยสถานการณ์หลายอย่างที่เจอนะตอนนั้นคือแบบว่าวิกฤตหนักมาก แฟนทิ้งบ้าง เป็นหนี้ บ้านจะโดนยึด แต่ที่เรื่องใหญ่ที่สุดของพี่ชนณตอนนั้นคือเรื่องแฟน ต้องบอกก่อนว่าคือเข้าใจไหม เราอะเป็นคนที่แบบรักแฟนมาก แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็ดูเปลี่ยนๆไป หลังจากเงินเราเริ่มหมด ตอนนั้นคบกันได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบเสียใจมาก พอกลับจากที่ทำงาน เราก็ไม่เจอเขาแล้ว เขาหายไปเลย เราต้องจมปักกับหนี้สินมากมายก่ายกอง มีช่วงแวบหนึ่งที่คิดฆ่าตัวตาย แต่มีจุดพีคที่จำได้แม่นเลยคือวันที่สองมกราเราได้เจอเพื่อนสนิท แล้วเราก็เล่าทุกอย่างให้มันฟัง มันก็เป็นสายมูหน่อยๆ แต่ไม่ถึงกับเป็นพวกไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกนั้นนะ มันก็หยิบล็อกเก็ตชิ้นหนึ่งมาให้ บอกว่าเป็นม้าเสพนางครูบาวัง มันก็เล่าเรื่องดีๆในชีวิตมันนะเนาะ มีผู้ชายเข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วมีวันหนึ่งนางลืมม้าเสพนางไว้ในกระเป๋าโน้ตบุ๊ก แล้วผัวนางอ่ะหยิบไปใช้ เชื่อไหมว่าวันเดียวเท่านั้น ผัวนางไม่กลับบ้าน สองสาม คืนเลย สืบไปสืบมาเค้นจนเจอว่าผัวนางไปนอนกับเจ้านายสาว ซึ่งเท่าที่เคยเจอมานะ เจ้านายของผัวนางอ่ะสวยมาก นางเสียใจแล้วก็ตกใจมาก เพราะว่าผัวนางอ่ะเป็นคนติ่มๆ หน้าตาไม่ดี แต่ว่าทำงานเก่งเท่านั้นเองนะ แล้วที่ได้ยินจากในออฟฟิศเขามาเมาส์กันก็คือผัวนางอ่ะแอบชอบเจ้านายสาวมานานแล้ว แต่ว่าเขาไม่เล่นด้วย ก็ฟ้ากับเหวอะเนาะ แต่ว่าวันนั้นไม่รู้ผัวนางทำอีท่าไหน เจ้านายสาวลากกลับบ้านเลยจ้า แล้วตอนเนี้ยนางก็เลิกกับผัวนางเรียบร้อยแล้ว มันก็เอามาให้เราลองใช้ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ แต่ก็อยากพิสูจน์เนาะว่าที่มันพูดอะจริงไหม เชื่อไหมวันแรกยังไม่เท่าไหร่นะ เริ่มมารู้สึกวันที่สามวันที่สี่อะเริ่มมีผู้ชายมองๆแปลกๆ นั่นยังไม่เท่าไหร่ ใช้ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ มีผู้ชายมาขอไลน์จ้า มาชวนคุยนู่นนี่นั่น รวมถึงแฟนเก่าก็กลับมาขอคืนดีจ้า แต่อย่างว่าแล้วเนาะ ช่วงนั้นคือเริ่มมีตัวเลือกเยอะแยะแล้วไง <laughs> ผลลัพธ์ถือว่าผ่านเลย เอาไปคืนนางแล้วก็ถามว่าซื้อมาจากไหน เพราะว่าบอกกันเลยว่าตอนนี้มีของปลอมที่ระบาดเยอะมากๆ ซื้อมากันถูกๆ แล้วก็ใช้ไม่เกิดผล มันก็บอกว่าเช่าที่ร้านม้าเสน่ห์ของพี่หนุ่มเชียงใหม่ เราก็เลยตามไปสั่งเชื่อไหมคะว่ารอของนานเป็นอาทิตย์ ตอนแรกพี่เขาอะกะจะไม่ปล่อยด้วยซ้ำเพราะว่าของค่อนข้างหายาก แต่เราอะก็พูดในอารมณ์ที่แบบคนอยากได้ของจริงๆอะเนาะก็คืออยากได้จริงๆขาดไม่ได้ พี่แกก็เลยตามไปเช่าคืนกับลูกค้ามาได้หนึ่งอัน ซึ่งตอนนี้ไม่รู้มีของหรือเปล่านะ ต้องไปสอบถามที่ร้านพี่เขาเอง ยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเอาไว้อาทิตย์หน้าจะเล่าให้ฟัง วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย